สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง ออกมาปอกกับช่องบ่าวในคือเก่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ ออกมานอกเนาะ สิพาพี่น้องไปเบิ่งดินพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งดินเพราะว่า มีไอดอนเพิ่นแนะนำว่ามีเขาเจ้าสิขายอยากขายดินนะนะพี่น้อง อยากขายดินเป็นดินนาดินป่านี่แหละ เป็นดินข้างกันกับดินไอ้สุกที่เพิ่นซื้อแต่ก่อนเนาะ ไอ้สุกซื้อตอนนั้นก็เท่าไหร่ร้อยล้านนี่แหละพี่น้อง แต่ว่า ดินต่อกัน เขาเจ้าอยากขาย ประมาณแปดสิบพี่น้องเอ้ย ที่แรกเขาห้อง ร้อยบ่ ร้อยล้าน ก็เลยเบาแล้วก็ ล้มเบิ่งเนาะลองรุดเบิ่ง เขาเจ้าก็ ลดเหลือให้แปดสิบ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งว่าเนื้อที่มัน มีส่ำไรส่ำไรแน่เนาะพี่น้องประมาณเท่าไรแน่ก็ไปเบิ่งนำกันเพราะว่าบ่าวน้อยก็ ได้ยินแต่อ้ายดอนเว้าเนาะแล้วก็อ้ายดอนเพิ่นไปเบิ่งเนื้อที่ให้แต่ว่ามื้อนี้หาก็สิได้ไปเบิ่งเองเนาะ แล้วก็จั่งสิได้ตัดสินใจว่า สิได้เอาบ่หรือว่าจั่งใดเนาะพี่น้องมันพอเอาบ่ เนื้อที่ติดกับ อ่า ดินนาไอ้สุกนั่นแหละพี่น้องมันเป็น ทางผ่านไปนาหั่นแหละก็เลยอยากซื้อไว้เลย อยู่บ้านหนองดูเนาะ เมืองชนะสมบูรณ์นี่แหละพี่น้อง ไปเบิ่งว่ามันสิเหมาะสมบ่พี่น้องก็มารอลุ้นเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย ที่ดิน พอดี มื้อนี้ก็ ไอ้ดอนเพิ่นไปออกรถเนาะเมื่อวานนี้ รถพ่นพี่น้องเอ้ย นี่ ไปออกมาเมื่อวานนี้ เดี๋ยวพี่น้องตอนนี้กำลังสิออกไปเมื่อหน้าเนาะ ก็อยู่บ้าน หนองดูพี่น้องเอ้ยที่ดิน อันนี้ก็รีวิวรถ พ่นใหม่เด้อรถพ่นใหม่ไอ้ดอนเพิ่นออกมาใหม่ๆเลย ราคาเท่าไหร่นี่ ร้อยร้อยเท่าไหร่
ร้อยสี่สิบเจ็ดอะ
ร้อยสี่สิบเจ็ดล้านเนาะพี่น้องเนาะ ไปออกวงว่านนี่ พอดีครับ
ก็เป็นเงินบาทก็ประมาณสองแสนสามหมื่นบาทเนาะ สองแสนสามหมื่นบาท
อ๋อ
จักจักปีจังสิได้ขึ้นเนาะ ถูไป
สองแสนสามหมื่นบาทเนาะครับเป็นเงินบาทไทยเป็นรถพ่น
เออ
เพราะว่าอยู่บ้านนี่บ่มีบ่
เพราะว่า
บ่มีบ่รถพ่นอัน
มันก็
คนในบ้าน
เออในบ้านน่ะบ่มีแต่ว่าบ้านอื่นน่ะนะ
บ้านอื่นก็มีอยู่เนาะ
บ้านอื่นเขามีหลายเขาก็มาหาคนแถวนี้
เออ มาหาเลาะพ่นมา
บ้านบ้านข้างในบ่มี
ได้พี่น้อง
จักรไทยเนาะพี่น้องมันก็เลยแพงแหน่แต่จักรนั่นก็เจ็ดหมื่นห้าแล้วเนาะ
โอ้
จักรนี่ก็เจ็ดหมื่นห้าคันว่าเอาจักรจีนหั่น สองหมื่น สองหมื่นปลาย สองหมื่นห้าสองหมื่นหก ซื้อตัวนี้ได้สามเครื่องนะ
โอ้ ถ้าของจีนนี่แม่นตัวนี้ได้สามเครื่องเนาะ อันนี้เป็นของไทย
ซื้อซื้อซื้อจักรไทยอันหนึ่งได้คันว่าไปซื้อจักรจีนหั่นได้สาม สามอัน
<laughs> เห็นได้พี่น้องโศกๆมันๆ
เออ
พาหาเงินหาคำพี่น้องเอ้ย นี่เนาะรถพ่นใหม่เพิ่น
แม่น
ร้อยสิบแปดแฮงม้าตัวนี้คูโบต้าเลยเนาะ
เออคูโบต้า เซตที่ร้อยแปดสิบหรือว่าสิบแปด
ร้อยแปดสิบ
สิบแปดแห่งมาสิบแปดแห่งเนาะ
สิบแปดแฮงเนาะ
อืม
จักรบักใหญ่พี่น้องตัวนี้แค่แน่แล้วมันสิบ่ยากเติมน้ำเติมหยังเนาะ
แม่น เติม บ่ได้เติมน้ำเติมแรง
คันจักรจีนข้อยเห็นโอ้มันต้องหลายคนไปตักน้ำนั่นนี่
เออ ตักน้ำแล่นอึกกระทึกอยู่
และเออ
อันนี้บ่ได้เติมน้ำนี่เราเติมมีแต่เราสิเราสิไปเราก็กวดเช็กเบิ่งเออมีน้ำมีใน
โอ้
เมื่อเช็กน้ำมันของน้ำมันเครื่องแล้วก็ปั่นระยะอันนั้นโอ้เห็นจักรจีนเทื่อก็ต่ออันนั้นขึ้นมาเลยถังน้ำขึ้นมา
อืมอืมแม่นนั่นแหละ
เนาะ มันร้อนไว้จักรจีนมันร้อน
แม่นเขาต้องเติมน้ำตลอด
เขาก็ต้อง แล่น้ำเขานี่เขาเป่งเด้อเขาระบายออกเลยแล้วก็เปลี่ยนตัวเย็นลงไปเลยระบายออกเลยตัวนี้
เด้พี่น้อง
มันต้องเปลี่ยนเนาะ
บัดพ่นแรกๆนี่พ่นเข้าไผก่อน
จักแล้ว
จักแล้วเนาะ
จัก เดี๋ยวไผสิใช้บริการบ่มีไผพ่นก็แม่นตาพ่นเข้าตัวเองแหละ
<laughs> ถ้าเข้าตัวเองก่อนว่าของแหละตอนแรกเนาะพี่น้องไป
ตัวเอง ไป
นี่แหละพี่น้อง
เดี๋ยว
ก็ค่ำ
สิพาไปเบิ่งดินเนาะพี่น้องเนาะ
อย่าให้ดอนพาไปเบิ่งดินว่าเนื้อที่มันประมาณเท่าไหร่เท่าไหร่นี่แหละรถพ่นใหม่เพิ่นมังกรทองเป็นของไทยเนาะไปพี่น้องเดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศทางไปให้เบิ่งเนาะว่าที่ดินอยู่ใกล้อยู่ไกลจากหน้าทาง
ไกลจากเรือนเพิ่นส่ำใด
ส่ำใด ไปหน่อยเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยอันนี้เป็นทางทางยางใหญ่เนาะเส้นทางเด็กที่สิบสามอยู่นี่เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งดินนำกันอันนี้แม่นบ้านนาในเนาะตรงข้ามกันไปนี่แหละพี่น้องก็จะเป็นบ้านหนองดูเด้อพี่น้องตอนนี้เรามาฮอดแล้วเนาะนี่ก็คือทางเข้าไปดินเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งนำกัน นี่เลี้ยวขวาเนาะอยู่ในนี้ จะมีทางเข้ามา นี่เด้ทาง ทางข้างก็จะเป็นป่า
ลองถาม
ป่าสงวนเขาเจ้าเนาะ แบบมันเป็น พื้นที่หอเจ้าบ้านเขาเจ้า ก็ขี่มาอีกจักหน่อย ไกลเติบอยู่พี่น้อง มันเป็นดินนาเนาะ
ขี่มาประมาณกิโลหนึ่ง ฮอด
อ๋อบ่ถึง
ถึง
ประมาณสองสามร้อยเมตร
ห้าร้อยเมตร ได้ สามร้อย สี่ร้อย สองร้อย
ทางเข้าไป
เป็นป่า <laughs> แต่ก็ดีแหละป่ามันจะได้
ฮอดแล้วพี่น้อง นี่ แล้วออกมาแล้วบัดนี้ โอ้ หมาตัวนี้ เนาะ มันเลาะอยู่
ก่อนวะ
อืม <coughs>
คือจ่อย <laughs> มันมา
ออกมาแล้ว อ่ะพี่น้อง ต้องใส่ไมค์เนาะ เพราะว่า ลมแรงอีหลี ตอนนี้เจ้าของเพิ่นมาแล้วเนาะ เจ้าของดิน เดี๋ยวเราสิมาเบิ่งแดนกันว่า
ไปเบิ่งนำกันพี่น้องเนาะ
ฮอดไสฮอดไส
นี่แหละตัวอย่างในนี่ก็แม่นดินเพิ่นเบิดเนาะ เป็นไร่นาอยู่
ในนี่ก็แม่นเด้เนาะ
เออ
ไร่นานี่ก็แม่นเนาะ
เออ มี
นี่นี่ตัวเราย่างนี่ก็แม่นเด้อพี่น้อง
ไอ้การเพิ่นก็เฮ็ดนาใส่อยู่ในนี่
โอ้ยหมาน้อยตัวนี้ก็ดิ
พู้นแหละขึ้นไปแคมป์ป่าพู้นเนาะ
ย่างแดนของขาของแข้งอยู่
มาแล้วมันก็อ้วน
นี่มันสูฮอดไสซะ
ฮะ
นี่บ่
เอออันนี้แดนขนาด
แดนตัวนี้เนาะขนาดนี้เนาะ
เออแดนไร่ตัวนะ
เด้อพี่น้อง ข้างนั้นก็จะเป็นดินที่ดินนาที่อ้ายสุกเพิ่นซื้อหั้นนะ แม่นเบิดลงไปลุ่ม
ซื้อได้สองปีปลายแล้วเด้ สามปีแล้วนะ
ซื้อได้สองสามปีสามแล้วบ่ถึงแล้วบ่
ถึงแล้วเด้ ไมโลไมโล
อันนี้มันจะเป็นดินต่อกันแล้วก็มันสิเป็นทางเข้ามานาแหน่นะ ก็เลยอยากมาเบิ่งเลย นี่แหละเจ้าของเพิ่นพี่น้อง
ฮะ อืม เออมื้ออื่นเขาพวกพ่อบ้านเขาสิบ่มีบ่
นี่เด้
ใช้ดึงแต่ไส
อืม
ดึง
ใช้แดน
เสากกตะแบงหั่นบ่
บอกว่าอยากให้มันดึงให้มันซื่อขึ้นไปโดนนะว่ะ
เออ
เนาะ
แม่นแหละ
ซื่อขึ้นไป
ซื้อกกตัวอะไร
อันนี้เนาะใช้ว่ากกแตะวะอันนี้กกแตะฝั่ง
แลน ตัวนี้ก็แม่นบ่
ไว้ที่เป็นบ่
ฮะ
มาอยากดึงแก้ให้ด้วย
เออ
ดึงซื่อขึ้นไปอ่ะนะเพิ่นว่าดินมันสวยเพิ่นว่าแต่อยากดึงซื่อนี่ขึ้น
ซื้อนี่บ่ดิน
เออดึงซื่อขึ้นโดดนะดึงรับขึ้นโดด
กกตะแบงตัวนี้บ่
บ่
บ่แจ้ๆเด้
แก้ให้หน้า
แจให้หน้าเนาะ
เจอข้างหน้าค่ะ
เออ ดินมันมันดินมันอยากสวยจังซี่นะเพิ่นว่าดินอยากขึ้นไปจังซี่นะ
เอา
เออนั่นแหละ
นี่เด็ด
เพิ่นจะดึงซื่ออยากซื่อ
เฮ้ยพี่น้อง
อืม
ที่เขตแดน
มันซื่อจังซี่นะมันสวยเพิ่นว่ามันมันไปสีโลดนี่
เออ เออ
ไอ้ชื่อกกเดี๋ยวเห็นบ่หมกปลาไผ่นี่นะ
เออๆ
นี่นี่เออน่ะดึงซื่อจังซี่เห็นบ่
โอ้
นี่เห็นบ่นี่นี่คือว่า
ซื้อปลาไผ่นี่บ่
เออ
นี่คือกอไผ่กอไม้
นี่เนาะ
เอาวะ
แม่นตัวนี้แต่ว่า
เออ
เออโอ้ยแหลมตกแต่อยู่นี่คือลงไปหอดกอไม้
แจนี่เนาะหลักแดน
เออนี่แหละ
อืม
อันนั้นแล้วก็หัว
เออแล้วหัวนี้เออ
ไปเลยเนาะบัดนี้เนาะ
ไปยังตามหัวนี่แหละ
นี่มันทางเข้ามาพี่น้อง
เรามาแตกเราผูนเรานักเองเรา
ตัวนี้มันแดนอยู่ป่า
ว่าเก่าอยู่แถวนี้นะบ้านสิไปที่หาเบิ่งเด็กก็คือสิได้
ทางนี้เด้มันเป็นดินดินผู้ใดนี่ดินเจ้าบ่
เออ
หรือว่ามันมันมีดินคนคนอื่นอยู่บ่นี่
โอ้เพื่อนนั่นแหละ
อ๋อดินบ้านแม่นแต่ว่า
เออ
บ่มีเจ้า
บ่บ่มีปัญหาหยังดอกเพราะว่ามันมีเขตมีแดนเบิดแล้วเด้
เอออันนี้ก็จะเป็นป่าเด้อพี่น้องข้างๆนี่ตัวนี้มันเขตแดนหัวในแคมป์ป่า นี่
เนี่ยคือเอาไปข้างหลังเท่าไหร่
จะเฮ็ดแลนจั่งซี้เนาะ
เท่าไหร่
ทางในก็ยังเป็น
เพิ่นเพิ่นตัดเพิ่นกล่าวเพิ่นก็ตัดเอาแต่เกียรติเพิ่นให้สินะ
อืม
โอ้เสีย
อันนี้จะเป็นดินดินข้างในแหละพี่น้อง ทางนี้ยังเป็นป่าอยู่ โอ้ ย้านเหยียบหมาก็พอแรง ผึ้งก็มี
ต่อเลยอีโฟมไม่เหรอ
แล้วว่าถือไปว่าบ่กิน
นี่เนาะหลักรั้วพี่น้อง นี่จะเป็นเขตแดน ฮอดนี้เนาะเขต เขตกับห้วยเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้จะเป็นห้องน้ำ
จับนี้ยังไงที่โตขึ้น
นี่พี่น้องเขตแดน ไปทางเนาะ
ก็ ก็คือบอกว่าได้ดู อนาคต เออหวย
ห้วยมันมีน้ำแต่ยามฝนเนี่ยเนาะ ห้วย น้ำในบ้านน่ะบ่ไหลมา มีป่าไม้มีกอหน่อไม้นำอีกพี่น้องเอ้ย
มีปลาทำไม
ฮอดพู้นบ่ เขตห้วยเลยแหละเนาะ
เออ เหนื่อยมาก
พี่น้องเอ้ย มาฮอดแถวเดินนี่ก็มี จะเป็นดินทรายเนาะแถวนี้
บ่ได้เฮ็ดสองปีสามปีป้าเป็นไงนะ
กอไผบ้านก็แม่นบ่
เออแม่นวัดจ้ะ
แม่นเบิดเนาะ
จับหัวเขา
จำหัวเขาเจ้าพู้นบ่
เออ
โอ้
จำหัวเขาลงไปเตะ ตามเกตหัวเขา
กอไผบ้านก็แม่น เด้พี่น้องเอ้ย มาพี่น้อง นี่เนาะ เราสิมาสรุป นี่ก็คือที่ดินที่ บ่าวนายคิดว่าสิซื้อสิซื้อนี่แหละพี่น้อง ข้างหน้าไปนี่แหละเนาะ ตัวนี้มันดินที่ไอ้สุกเพิ่นซื้อตอนนั้น ร้อยล้านเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนั้นมัน สองสามปีก่อนนะ ถ้าตีเป็นเงินบาทก็ประมาณ แสนเก้า เกือบสองแสนพุ่นละพี่น้องสองแสนบาทเนาะ นี่ เขตแดนก็แม่นต่อตัวนี้ ข้างหน้านี้ตัวนี้ไปเลยเนาะขึ้นไปเลย ฮอดพุ่นหัวบ่อนป่าพุ่นแหละพี่น้อง เขตนี้ก็ จำลักหัวตัวนั้นเนาะ เราว่า จำเขตแดนกับของเขาเจ้าอยู่พุ่น ได้พี่น้องคิดเห็นจั่งใดเนาะก็คอมเมนต์บอกแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย เพราะนั่นก็เป็นการตัดสินใจ ครั้งแรกเลยแหละซ้ำว่า ซื้อดิน เป็นดินป่านำแน่นะเป็นดินป่ากับดินนา นาก็บ่หลายหรอกนาในนี้เนาะพี่น้องเขาเจ้า เคยเฮ็ด กลับไปฮอดพู้นรวมๆแล้วบ่น้อยย่างเบิ่ง ประมาณร้อยเมตรคูณร้อยนะมั้งพี่น้องเอ้ย
ประมาณเฮกตาร์หนึ่ง
ประมาณเฮกตาร์หนึ่งเนาะ ประมาณหนึ่งเฮกเฮกตาร์ รวมๆ ก็มันก็เป็นซื้อไว้แล้วก็มันก็ต่อดินกันเลยเนาะพี่น้อง เป็นดินกว้างไปฮอดพู้น
ทางมันก็บ่ไกล
อนาคตก็จักสิเป็นจั่งใดซื้อไว้ นี่แหละพี่น้องอยู่นี่มันก็ ห่างจากทาง ใหญ่ก็บ่หลายเนาะ
บ่หลายประมาณ
ประมาณสามร้อยถึง
สามร้อยสี่ร้อยเมตร
สามร้อยสี่ร้อยเมตรนี่แหละ ก็เข้ามาฮอดเนาะ
ตอนนี้ดิน แคมทางแล้วเนี่ยหายากนะ
มันเป็นดินแคมทางแล้วก็น้ำบ่ท่วมอีกเด้อพี่น้องเอ้ย คันสมมุติว่ามื้อหน้ามื้อในเรามีเงินมีคำ
มาอยู่นี่
เก็บเงินได้มาเฮ็ด อ่าเป็นบ่อนอยู่เฮ็ดนานำแล้วก็เฮ็ดเลี้ยงปลาเลี้ยงปูปลูกผักนั่นนี่
ปลูกของนะแบบปลูกของปลูกหยัง
เออปลูกเครื่องปลูกของ แล้วก็อยู่นี่มันเจาะน้ำได้ง่ายเนาะ
อืม
เห็นบ่ไอ้ไอ้ดอนเจาะก็ได้พี่น้องมีน้ำ
น้ำก็ ไหลตลอด
ยาม
น้ำแห้งก็อยู่วะ
ยามฝนมาก็ น้ำแห้งหลายพี่น้องจนมันล้นออกมาเองเนาะ ราคาแปดสิบล้านพี่น้องถ้าเป็นเงินบาทก็
ประมาณแสนปลาย
ประมาณแสนสองหมื่นห้าพัน
ประมาณแสนปลาย
หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันบาทเนาะ เอาถือให้เบิ่ง
นี่
บาทหนึ่ง
ดินอยู่นี่เขาก็ซื้อไปได้ที่เขามาเฮ็ดใหม่
เขาจะซื้อบ่นี่
เอ้อเขาซื้อหกหกสิบล้านมันบ่กว้างเท่านี้เนาะ
หกสิบล้านบ่
เขาซื้อประมาณแสนหนึ่งนะแต่เขาซื้อแสนหนึ่ง
โอ้
ดินบ่กว้างเท่าอันนี้ซะ
เขาหากันมาอยู่บ่
เอ้ออยู่ปีนี้บางบางยามหน้ามันเกี่ยวข้าว
อืม
อ่าเขาก็มันเห็นบ่เขาเลี้ยงงัวเอาไฟเข้าเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลี้ยงไก่เต็ม
เออเขาเอาค่อยเขาทางไหนเด้เนาะลัดมาทางนี้
ลัดป่าหั่นเด้ป่าลัดป่ามาเลย
ดึงดัดปลามาเนาะ
อือ
เด้อพี่น้องนี่แหละพื้นที่ที่ว่าน้อยคิดว่าสิซื้อเนี่ย
เขาเอาอยู่บ่พี่น้องเนาะ
ก็เลยตกลงนี่แหละพอพอเอาอยู่บ่ก็คอมเมนต์ได้เด้อพี่น้องเด้อซึ่งก็จักซื้อไว้นะ
อืม
ใกล้ๆกัน
มันก็ใกล้กันแล้วก็
เออกับ
มันบ่ยากข้อยก็มาเลยอยู่หั้นนะแบบ
เออให้ดอนแล้วมา
น้องก็แม่มาอยู่มา
เออ
มาอยู่ประจำเนาะ
เบิ่ง
บ่แม่นสิได้ถิ้มข้อยมาเลยมันก็ส่ำนาพวกเราได้อยู่
ซื้อปลาไว้อนาคตเมื่อหน้าพู้นแหละ
อืม
ถ้ามีเงินมีคำ
มีแผน
มีแผนอยากเฮ็ดเป็นแบบโคกหนองนาเฮ็ดเลี้ยงปูเลี้ยงปลาจั่งซี้ก็ได้นะน้ำบ่ท่วมมันก็สามารถเฮ็ดได้
น้ำบ่ท่วมคันเราอยากมาอยู่นี่ก็ได้หรือ
อยู่นี่
คันได้หน้าทาง
ว่า
อืม
ข้างก็ได้หลายเติบแล้วเนาะพื้นที่
เลาะเบิ่งแล้วก็สิขึ้นภาพให้เบิ่งดอกพี่น้องว่าความกว้างความหยังมันประมาณส่ำใด
มันสิมีเออเบิ่งหน้านั้นหั้นแหละขีดตาม
สิขึ้น เออ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้บ่น้อยขอตัวลาไปก่อนแล้วแหละ
สบายดี
ขอกล่าวคำว่าสบายดีฝากคอมเมนต์ออกความคิดความเห็นแหน่เด้อพี่น้องเอ้ยเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย